สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทนลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้เลยครับ สิบ นาทีกว่าๆท่านผู้ฟังจะได้รู้ก่อนใครครับว่าสถิติแนวโน้มราคาทองที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมนะครับ ทองนะครับส่วนใหญ่จะขึ้นหรือจะลงครับ ฝั่งซื้อหรือขายดีนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์นะครับก็จะสรุปให้ฟังครับ
มูให้ปัง ให้สำเร็จสมหวังต้องมูด้วยทองคำแท่งมงคล ต้อนรับความปังในปีหน้า ทองแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท พิเศษจัดส่งฟรี ประกันทองเต็มจำนวนทุกชิ้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
เริ่มเข้าสู่ช่วงนะครับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับใครที่ลงทุนทองคำแท่งก็คงอยากรู้ไหมครับว่านะครับภาพรวมนะครับราคาทองเนี่ยเดือนมกราคมเดือนหน้านะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วนะครับทองมักจะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนะครับผมนะ seasonal ทองคำนะครับภาพรวมตลอดทั้งปีเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสรุปให้ฟังครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับตรงนี้จะ present ในส่วนของราคา Gold Spot หรือราคาทองคำตลาดโลกก่อนนะครับผมนะฮะภาพรวมแล้วนะครับในส่วนของสถิติราคาทองเนี่ยย้อนหลังไปสิบปีเนี่ยเราสตาร์ทที่ปี สองพันสิบสาม ครับส่วนใหญ่แล้วครับเราจะเห็นว่านะครับช่วงต้นปีนะครับทองนะครับส่วนใหญ่จะปรับตัวขึ้นนะครับมีเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับที่ปรับตัวย่ออย่างเช่นปี สองพันสิบสาม ปีนี้นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนเนี่ยเปิดปีใหม่มานะครับทองก็ย่อเลยนะครับผมนะฮะเส้นสีน้ำเงินนี้ที่ผมแบ่งให้นะครับก็แทนนะครับประจำวันที่หนึ่งนะครับมกราคมของแต่ละปีเส้นซ้ายสุดเนี่ยปีเป็นปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ไล่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนะนะฮะ สองพันสิบสาม เนี่ยเราก็เห็นว่าทองเนี่ยย่อนะครับ สองพันสิบสี่ ทำไมครับ ปรับตัวทำไมฮะขึ้นนะครับในช่วงของไตรมาสแรกนะครับยาวไปเลยครับผมนะฮะในส่วนของปี สองพันสิบห้า นะครับก็ปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะปรับตัวขึ้นนะครับปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นเช่นกันปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ครับเห็นไหมครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ทองลงนะครับผมนะปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ขึ้นนะครับผมนะฮะโดย stat ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับภาพรวมใหญ่เลยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ครับทองจะวิ่งขึ้นต้นปีนะครับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้เราย้อนหลัง ข้อมูลไป สิบ ปีเลยนะครับผมนะ ฉะนั้นเราก็รู้แล้วสิครับว่า seasonal ทองคำส่วนใหญ่นะครับ เดือนมกราคมส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวเป็นบวกนะครับผมนะฮะ ฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับใครนะครับ ต้องการจะเริ่มลงทุนในส่วนของทองคำหรือเริ่มซื้อเก็บไว้บ้างนะครับ ช่วงต้นปีก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ถ้าจะเก็งกำไรในระยะกลางนะครับไปจนถึงเดือนกุมภามีนานะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการเก็บทอง ถ้าใครยังไม่มีทองเก็บนะครับในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนะครับผมนะนะครับ ตรงนี้นะครับก็บ่งบอกชัดเจนเลยว่านะครับทองนะครับมักจะปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับผมนะอาจจะขึ้นยาวไปจนถึงไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นะครับก็บางปีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เดือนมกราคมเนี่ยก็ขึ้นตลอดนะครับผมนะเห็นไหมฮะช่วงต้นๆเนี่ยเห็นไหมครับไม่เกินวันเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรมากก็ต้นปีครับเปิดปีใหม่มาซื้อทองไปเลยนะครับแล้วก็ไปเก็บเอ่อรอขายนะครับช่วงปลายเดือนมกรากุมภานะครับ ช่วงโซนนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะ ถือว่าเป็นสตาร์ทที่ดีนะครับในส่วนของราคา Gold Spot ในการเข้าซื้อทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาทองไทยกันบ้างครับ กราฟที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาสมาคมย้อนหลังไปห้าปีนะครับผมนะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ทำไมฮะ ทองไทยนะครับมักจะปรับตัวขึ้นนะครับผมนะฮะช่วงต้นปีเห็นไหมครับ อ่าเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะอาจจะมีย่อลงมาครับแต่บราวขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ ภาพรวมแล้วเห็นไหมฮะน่าซื้อไหมครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับแต่ว่านะครับมันก็จะมีจังหวะลงเป็นบางปีบ้างนะครับผมนะเช่นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวขึ้นแหละนะครับส่วนใหญ่ทองไทยนะครับ เท่าที่ดูนะครับในส่วนของสถิติย้อนหลัง ห้า ปีเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าทองเนี่ยนะครับต้นปีถือว่าเป็นช่วงราคาที่ถูกนะนะครับถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อทองเลยครับเปิดปีใหม่มาซื้อยาวเลยเช่นปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาเห็นไหมครับตอนนั้นราคาทองต้นปีอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะหลังจากนั้นเท่าไหร่ฮะ สามหมื่นสี่พัน นะครับขึ้นมาเกือบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยในส่วนของราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนัก หนึ่ง บาทที่เป็นราคาไทยปี สองพันยี่สิบสอง ดูสิครับในส่วนของเดือน มกราคม สองหมื่นแปดพันสามร้อย เห็นไหมก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนะไปทำไฮอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมนะก็ขึ้นยาวนะครับผมถือไปนะครับกลางปีท้ายปีไปรอขายก็ได้นะครับแต่ช่วงต้นปีเห็นไหมฮะต้องเก็บนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็เช่นกันครับ ปีนี้นะครับก็นะอาจจะลงมาในช่วงของไตรมาส ที่หนึ่งนะครับกุมภามีนาแต่สุดท้ายก็สามารถปรับบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสตาร์ทอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน นะครับพอปลายปีนะครับก็ สองหมื่นแปดพัน กว่านะครับผมนะปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ชัดเจนเลยครับขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับต้นปีเท่าไหร่ฮะ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับวิ่งไปเลยครับผมนะฮะ สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ ช่วงปลายปีนะครับก็ยังสูงกว่าต้นปีด้วยซ้ำไปนะครับ สองพันสิบเก้า เช่นกันครับช่วงปลายปีสูงกว่าสูงกว่าต้นปีนะครับฉะนั้นทองไทยเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีการปรับตัวขึ้นสูงเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมแม้ว่ามันจะมีการปรับตัวในช่วงของต้นปีก็ตามครับแต่ว่าถ้าถือยาวไปจนถึงช่วงกลางปีปลายปีเนี่ยส่วนใหญ่นะครับราคาจะสูงกว่าช่วง มกราคมด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นปีใหม่นะครับทำไมฮะ เก็บทองนะครับผมนะฮะถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อทองตั้งแต่ต้นปีนะครับอันนี้ก็เป็นพวกราคาไทยที่ย้อนหลังไปให้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว สามเดือนย้อนหลังเนาะ สองปีห้าปีเห็นไหมครับส่วนใหญ่แล้วนะแนวโน้มราคาทองเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบวกนะครับในส่วนของ ราคาทองไทยด้วยเช่นกันเห็นไหมฮะ กราฟนะครับมีแต่จะปรับตัวอยู่ในรูปแบบ sideway up นะครับอันนี้เป็น trend year นะครับนะฮะย้อนหลังไปห้าปีนะครับถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับช่วงมกราคมถือว่าเป็นจังหวะในการซื้อทองที่ดีเลยนะครับถือไปกลางปีปลายปีนะครับอย่างไรแล้วราคาก็สูงกว่าต้นปีนะครับอย่าลืมว่าปีหน้านะครับในส่วนของ dot plot Fed นะครับก็ระบุนะครับล่าสุดนะครับว่า Fed นะครับมีแนวโน้มนะครับ ที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับ นะครับ อย่างน้อย สาม ครั้งในปีหน้านะครับผมแล้วจากสถิติที่เราเก็บนะครับผมนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่วัฏจักรลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับทองส่วนใหญ่เป็นบวกตลอดเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรายังมี fundamental นะครับที่จะหนุนทองในช่วงของปีหน้าอยู่นะครับผมนะฮะประชุมเฟดปีหน้ามี แปด ครั้งครับแล้วก็คาดว่าเฟดน่าจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดคาดการสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็น่าจะลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยอีก สาม ครั้งนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยทำไมฮะมันจะส่งผลทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับปรับตัวอ่อนค่าลงแบบนี้นะครับแล้วทองนะครับในฐานะสกุลนะครับที่เคลื่อนไหวในคู่ ตรงกันข้ามของดอลลาร์นะครับที่เป็นส่วนใหญ่แล้วมักจะเคลื่อนไหวนะครับแปรผกผันเนี่ยมักจะปรับตัวสวนทางขึ้นนะครับผมฉะนั้น ปีหน้านะครับเราหวังว่า Gold Spot เนี่ยอาจทำในส่วนของ All Time High อีกรอบได้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยราคาทองก็ไปปรับตัว All Time High นะครับผมในช่วงของวันที่สี่ นะครับธันวาคมที่ผ่านมานะครับ Gold Spot สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ สองพัน นะครับผม สองพันหนึ่ง ร้อยสามสิบห้า เหรียญสูงไหมฮะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่เข้าสู่วัฏจักรลดอัตราดอกเบี้ยทองก็พุ่งได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าปีหน้าเข้าสู่วัฏจักรลดอัตราดอกเบี้ย เราคาดว่าราคาทองเนี่ยนะฮะน่าจะมีสิทธิ์เห็นนะครับผม สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ฉะนั้นนะครับจังหวะการซื้อทองไทยเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ตามสถิติครับ ซื้อตั้งแต่ต้นปีแล้วเก็งยาวแบบนี้เห็นไหมฮะปึ๊บยาวไปเลยครับ เห็นไหมฮะ pattern การทองไทยนะครับ แล้วทองนะครับที่ถ้าจะเก็บนะครับ ให้ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ก็ผมก็ยังคงแนะนำเป็นทองคำแท่ง เพราะว่าค่ากำเนิดน้อยนะครับผมราคาค่ากำเนิดเนี่ยนะครับ ราคาหลักร้อยต้นๆเองนะครับผมนะฮะฉะนั้นเป็นตัวเลือกหนึ่งที่นะครับ ซื้อเก็บสะสมเอาไว้นะครับ และแน่นอนครับว่าในส่วนของออสสิริสครับก็ นะฮะ มีช่องทางการขายทองนะครับ ด้วยเช่นกันนะครับผมทองคำแท่งนะครับ เรามีในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ausiris ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปตรงนี้หรือเข้าไปที่นะครับ พิมพ์คำว่า Osiris Express นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับที่ขายทองคำแท่งนะครับ ไซส์เล็กสุดนะ สตาร์ตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม กรัมเลยนะครับ แล้วก็มีทองให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมนะ ราคาก็เคลื่อนไหวเป็นแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็นี่แหละฮะ พอราคาลงนะครับ ราคาหน้าเว็บก็จะปรับลงอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยซื้อทองแบบ อิงราคาเรียลไทม์จริงๆอ่ะผมว่าแนะนำเลยครับในส่วนของเว็บไซต์ express ausiris dot co dot th ครับ ก็จะมีทองนะครับ หลากหลายดีไซน์นะครับ หลากหลายการ์ดให้สะสมเยอะมากครับ ไม่ว่าสายมูสาย เป็นแบบ อนุรักษ์วัฒนธรรมสำหรับให้คนรักนะครับ สายมูนะครับเพียบเลยครับผมนะฮะ มีสูงสุดถึง สอง บาทเลยนะครับผมนะฮะ ก็ มาหยิบจองกันได้นะครับผมนะฮะ ค่ากำเนิดก็ไม่แพงด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ถือทองคำนะครับ ในระยะยาวด้วยเช่นกันนะครับผม หรือใครนะครับจะสะสมทองนะครับ หรือโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็ทำได้เช่นกันครับ ก็เข้ามาทักนะครับ ในส่วนของ คอมเมนต์นี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเข้าไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับ เนื้อหาคงครบถ้วนแล้วนะครับ ในส่วนของ Gold Seasonal ในช่วงของเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ดูสถิติแล้วนะครับ ภาพรวมนะครับ มีแนวโน้มนะครับขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับผมและปีนี้นะครับแน่นอนครับว่าเฟดลดดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นแม้ไม่ลดต้นปีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ยังมองบวกต่อทองอยู่ในช่วงของปีหน้าด้วยกันนะครับถือเป็นจังหวะซื้อที่ดีนะครับผมนะครับสำหรับใครที่นะครับไม่มีเวลาติดตามในส่วนของข่าวสารราคาทองนะครับหรือเป็นนักสะสมราคาทองในระยะยาวนะครับ เรายังคงมองว่าทองยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนอยู่นะครับ สังเกตได้จากอะไรฮะย้อนหลังไปห้าปีเห็นไหมครับ ปี สองพันสิบเก้า ทองเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเองตอนนี้เท่าไหร่ครับเกือบ สามหมื่นสี่พัน เห็นไหมครับขึ้นตลอดนะครับสำหรับราคาทองแท่งบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์นะครับที่น่าลงทุนนะครับและได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริส สแกนเลยครับ